ซูวีนะครับเป็นเทคนิคการทำอาหารโดยใช้อุณหภูมิที่แม่นยำมากทีเดียวนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำซูวีเนี่ยค่อนข้างมีราคาสูง แต่ในวันนี้ Instantpot Duo Plus ตัวนี้ที่อยู่ข้างหน้าผลนะครับ สามารถทำซูวีได้แล้วครับ และเพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับถึงขั้นตอนในการทำซูวีด้วย Instantpot ตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอกไก่ซูวีเมนูอาหารอร่อยด้วย Instantpot ในการทำอกไก่นะครับ วันนี้พลใช้เป็นโรสแมรี่กระเทียม ถ้าเพื่อนๆอยากได้รสชาติแบบไทยๆนะครับ จะโขลกรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ แล้วแต่ที่เราต้องการนะครับ หลักการของซูวีนะครับเขาจะต้องอยู่ในถุงที่ ดูดอากาศออกนะครับ ไม่งั้นมันจะลอยขึ้นมาบนผิวน้ำนะครับ ดันไม่ให้เขาลอยขึ้นมานะครับ เราจะใส่ตะแกรงเนี่ยครับทับลงไปครับ น้ำสะอาดนะครับ เราสามารถใส่ลงไปได้ แต่อย่าให้เลยขีดแม็กซ์นะครับ ซึ่งในวันนี้เราใส่แค่ให้ท่วมชิ้นไก่ก็พอแล้วครับ โปรแกรมซูวีเป็นโปรแกรมที่ไม่ใช้แรงดันนะครับ ที่ฝานะครับเราเลื่อนลงมาได้เลยครับ เลื่อนลงมาตรงไอคอนที่เป็นรูปปล่อยแรงดันนะครับ เลือก smart โปรแกรมซูวีเลื่อนลงมาที่ chicken นะครับสำหรับเวลานะครับ เราปรับลงมาที่ 1 ชั่วโมงครับสำหรับอุณหภูมินะครับ เลื่อนมาที่ 60 ครับ แล้วก็กด start ครับ สำหรับอุณหภูมิที่เราใช้นะครับ เพื่อนๆสามารถ search หาในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ อย่างเนื้อไก่เนี่ยปกติแล้วอุณหภูมิมาตรฐานจะอยู่ที่ 60 องศาเซลเซียสนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยเราต้องดูส่วนของไก่ที่เราใช้ เช่น ถ้าเผื่อสมมุติเป็นส่วนที่สุกยาก เช่นน่อง เช่นสะโพกนะครับ เราอาจจะปรับขึ้นมาเป็น 62 ก็ได้ แต่วันนี้อกไก่ของเราสุกง่ายๆนะครับ พลใช้อยู่ที่ 60 องศาเซลเซียสครับ โดยใช้เวลา 1 ชั่วโมงครับ หลังจากที่ครบเวลานะครับ โปรแกรมก็จะหยุดทำงานนะครับ เปิดหม้อได้เลยครับ เทคนิคของการทำซูวีนะครับ อาหารของเราจะสุกเท่ากันทั้งชิ้นนะครับ เวลาที่เราซูวีไก่เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่ต้องการรับประทานนะครับ เราจะนำทั้งถุงแบบนี้ครับ ไม่ต้องแกะออกจากถุงนะครับนำไปแช่เย็นได้เลย หลังจากที่ซูวีเสร็จนะครับ เราก็สามารถตัดถุงรับประทานได้เลย แต่ถ้าเผื่อเราต้องการให้ผิวด้านนอกเนี่ยครับขึ้นสีเล็กน้อย เราก็สามารถใช้โปรแกรมซอเต้นะครับ แล้วก็นำชิ้นไก่เนี่ยลงไปเสียให้ผิวขึ้นสีได้เช่นเดียวกันครับ เราจะต้องกดปุ่มแล้วคอยให้บาร์เขาเลื่อนมา ตรงจุดที่ขึ้นคำว่า hot ก่อนนะครับ ใส่ลงในหม้อครับ ทำความเข้าใจก่อนนะครับ ไก่หลังจากที่ซูวีเนี่ยเขาสุกเรียบร้อยแล้ว แต่ขั้นตอนนี้เราต้องการให้ผิวด้านนอกเขาขึ้นสีเล็กน้อยเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเผื่อเราไม่ได้แคร์เรื่องสี ตรงที่ผิวของเขาเราไม่จำเป็นต้องเอามาเสียนะครับ เหตุผลที่เราต้องคอยให้หม้อเขาร้อนก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอาชิ้นเนื้อใส่ลงไป เพราะว่าเราไม่ต้องการให้เขาสุกอย่างช้าๆนะครับ มันอาจจะทำให้เนื้อด้านในเนี่ยสุกเกินกว่าที่เราต้องการครับ สังเกตได้ด้วยตานะครับ จะเห็นว่าไก่ของเราเนี่ยสุกกำลังพอดีสำหรับใครที่มี Instant Pot Duo Plus ลองซูวีกันดูนะครับ อร่อยอะ สั่งซื้อ Instant Pot จากผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการ ได้ที่ร้าน Homey Select แหล่งรวมเครื่องครัวคัดสรรคุณภาพและดีไซน์ ผ่านทางช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ของทางร้านได้เลยครับ